สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะตามติดการเดินทางของ บียอร์น แย็นเดลค่ะ จากห้องทดลองใต้ดินสู่ใจกลางนครแล็พโดเนียที่เอ่อกำลังลุกเป็นไฟเลย
ครับ เป็นช่วงที่สถานการณ์พลิกผันมากจริง ๆ ของบีออนนะครับ
อืม
เริ่มตั้งแต่การพยายามสร้างสิ่งที่เรียกว่า แก่นแท้
แหล่งพลังพิเศษเฉพาะตัวสินะคะ
ใช่ครับ แต่โชคชะตาก็เอ่อเล่นตลกกับเขาเหมือนกัน
อืม
จนไปถึงคำเตือนเรื่องภัยพิบัติที่บีบให้เขาต้องเลือกเส้นทางใหม่เลย
ค่ะ เริ่มที่ห้องทดลองก่อน บีออนพยายามสร้างแก่นแท้สีเขียวที่เขาต้องการมาก ๆ ใช่ไหมคะ
ครับ แต่ว่าล้มเหลวไปถึง เจ็ด ครั้งติดติดๆกันเลย คือความน่าจะเป็นมันต่ำมากจริง
เจ็ดครั้งโห แล้วไงต่อคะ
ๆ สัญชาตญาณของเขาแบบนักรบเก่าอะครับ มันบอกให้หยุดก่อน ไม่งั้นเสียของหมดแน่
อืม แล้วเขาก็เลยเปลี่ยนไปสร้างให้คนอื่นก่อน
ๆ ครับ หันไปสร้างให้ไอน่าก่อน สหายสายหอกของเขา ปรากฏว่าโชคดีเฉยเลย
อ้าว ยังไงคะ
ได้แก่นแท้สีฟ้าจิตวิญญาณที่ไม่ย่อท้อตั้งแต่ครั้งแรกเลยครับ แล้วพอสร้างชุดที่สองก็ได้สีเหลือง กระสุนนัดเดียว อีกไอนานี่ได้ไปสองชิ้นติดๆกันเลย
โห แบบนี้บิยอนก็แอบอิจฉาแย่สิคะเนี่ยตัวเองยังไม่ได้เลย
ก็คงมีบ้างแหละครับ หลังจากนั้นเขาก็สร้างให้คนอื่นๆ อีกหลายชิ้นนะ แต่พอลองกลับมาสร้างของตัวเองอีกครั้ง ก็ยังเฟลอยู่ดี
โถ น่าสงสารจัง แล้วจังหวะนั้นเอง
ครับ จังหวะที่เหมือนสัญชาตญาณบอกว่าอ้าวลองอีกทีสิ ถึงเวลาแล้ว ประมาณนั้น แต่ยังไม่ทันได้เริ่มเลยกอบลินสเวนฟาราบับที่มีสัมผัสพิเศษนะครับ
อ๋อ คนนั้น
เขาสัมผัสได้ถึงลางร้ายแรงมากๆ เตือนว่ามีภัยใหญ่กำลังมา ต้องรีบออกจากเกาะเดี๋ยวนี้เลย อันตรายกว่าตอนไปผ่านน้ำแข็งอีก
แย่แล้ว แล้วบิยอนทำไงคะ ใจหนึ่งก็อยากได้แก่นแท้ อีกใจก็เพื่อนเตือนมาขนาดนี้
ครับ ก็ต้องเลือกแหละครับ สุดท้ายเขาเลือกเชื่อคำเตือน เลือกความปลอดภัย ยอมรับข้อเสนอของผู้อำนวยการ
ข้อเสนอที่ว่าให้เข้าถึงบันทึกได้ แต่ห้ามกลับลงไปชั้นใต้ดินอีก
ใช่ครับ แลกกับพันธสัญญาข้ามมิติ ห้ามกลับลงไปเด็ดขาด แล้วก็มีฉากที่แฮมซิกเผชิญหน้ากับผู้อำนวยการด้วยนะ เผยอดีตกันนิดหน่อย
ทำให้รู้ว่าแฮมซิกก็ออกจากชั้นใต้ดินไม่ได้เหมือนกัน เป็นการลาแบบเงียบๆเลยนะคะเนี่ย
ครับ แต่ก่อนไปผู้อำนวยการก็มีข่าวดีอย่างที่บอก
อ๋อ ใช่ แก่นแท้สีเขียว
ครับ drop ออกมาพอดีเป๊ะเลย แต่ก็อย่างที่ว่า เขาดูดซับได้ทันที เพราะมีแก่นแท้การขยายร่างคาอยู่
อ๋อ มันซ้ำไม่ได้
ครับ เลยต้องเก็บใส่หลอดทดลองไปก่อน น่าเสียดายเหมือนกัน
จากนั้นก็ต้องรีบเดินทางออกจากเกาะสายรุ้งเลยสิคะ
ใช่ครับ ไปตามทางที่ผู้อำนวยการบอก แวะส่งแฮมซิกที่เกาะห้องสมุดก่อน บียอนก็สัญญานะว่าจะหาทางกลับมาให้ได้ แม้จะมีพันธสัญญาก็ตาม
แล้วก็ไปถึงเกาะหัวหน้าหมู่บ้าน
ทันเส้นตายพอดีครับ ประตูมิติเปิด แต่ตอนกำลังจะเข้านี่สิ เอ่อ มีเรื่อง
มีเรื่องอีกแล้ว
ครับ จู่ๆก็มีคลื่นพลังงานแปลกๆ แล้วก็แผ่นดินไหว พร้อมกับระบบแจ้งเตือนชื่อเรคาโดเจ้าแห่งบันทึก
เรคาโด ใครกันเนี่ย
ยังไม่รู้เลยครับ และพวกเขาก็ไม่ได้กลับไปชั้นหนึ่งอย่างที่คิด แต่ถูกส่งไปโผล่กลางนครแลบโดเนีย เขตเจ็ดเลย ที่จัตุรัสมิติ
แล้วสภาพที่เห็นคือ
เละครับ จัตุรัสพังยับเยิน กลิ่นไหม้คละคลุ้งไปหมด ตึกด่านตรวจก็พัง เหมือนผ่านสงครามมาสดๆร้อน
แล้วก็เจอเขากับ
ๆ หน่วยลาดตระเวนของโนอาร์คครับ พวกนั้นจำบีออนได้ทันที ตะโกนลั่นเลยบีออนยานเดล ยักษ์นั่น แล้วก็เข้าชาร์จเลย
เปิดศึกกลางเมืองเลยเหรอคะ
ครับ แต่ทีมบีออนก็เก่ง จัดการได้เร็ว จับเชลยมาได้สิบกว่าคน
แล้วก็ได้ข้อมูลจากเชลย
ครับบีออนใช้วิธีเอ่อค่อนข้างโหดหน่อย ทุบมือเลย จนลูกน้องคนหนึ่งทนไม่ไหว ยอมทรยศหัวหน้าหน่วย แฉหมดเลยครับ
แล้วความจริงคืออะไรคะทำไมเมืองถึงเละขนาดนี้
โนอาร์คบุกครับ บุกแลบโดเนียเมื่อสองวันก่อน ตอนที่นักสำรวจส่วนใหญ่ยังอยู่ในลาบิริน
อ๋อฉวยโอกาสตอนเมืองกาดตก
ใช่ครับ ยึดเขต เจ็ด กับ สิบสาม ไปได้เรียบร้อย แล้วก็นักสำรวจที่กลับมาทีหลังก็โดนจับเป็นตัวประกันหมดเลย ตามที่ต่างๆ ทั้งสาขานักสำรวจ วิหารที่ทำการซีลาน
จับไปทำไมคะ
เอาไว้ต่อรองกับกองทัพราชวงศ์ครับ หน่วยลาดตระเวนที่เจอก็มาเพราะตรวจเจอพลังงานประตูมิตินั่นแหละ
แล้วทีมบียอนทำยังไงต่อเขาต้องหนีแล้วล่ะสิ
ครับ ก็ไปซ่อนตัวในคฤหาสน์เก่าของบียอนที่พังๆนะครับ แล้วก็ถกกันว่าจะหนียังไงดี มีหลายแผนเลย ทั้งบุกกำแพง มุดท่อระบายน้ำ หรือซ่อนรอไปก่อน
แต่เหมือนจะมีคนเสนอให้ช่วยตัวประกันก่อน
ครับ อเมเลียเสนอว่านี่เป็นโอกาสสร้างความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ บียอนก็เลยเอ่อสนใจไปเค้นข้อมูลจากเชลยเพิ่ม
แล้วมิชาก็ตั้งข้อสังเกตที่น่าสนใจด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้น่าคิดมาก มิชาสงสัยว่าทำไมโนอาร์คถึงบุกแบบนี้ มันดูไม่สมเหตุสมผลเลยนะ บุกสองเขตพร้อมกัน ทั้งที่รู้ว่าสู้กองทัพไม่ได้แน่ๆ
ต้องมีเป้าหมายอื่นแอบแฝง
แน่นอนครับ ต้องมีอะไรมากกว่าการยึดเมืองธรรมดาแน่ๆ พวกเขาเลยตัดสินใจว่าต้องรีบเคลื่อนไหวก่อนที่โนอาร์คจะทำตามเป้าหมายลับสำเร็จ
ก็เลยเปลี่ยนแผนจากหนีเป็นช่วยตัวประกัน
ใช่ครับ ช่วยตัวประกันแล้วค่อยหาทางหนีไปด้วยกัน เป้าหมายแรกก็คือ มหาวิหารแห่งโบสถ์เลทลาส
แล้วการช่วยเหลือเป็นไงบ้างคะ ราบรื่นไหม
ตอนแรกลอบก็ไปจัดการยามได้ แต่สุดท้ายก็โดนจับได้ครับ เกิดการปะทะกัน บียอนก็เลยต้องบู๊ล้างผลาญ บุกชั้นใต้ดินไปช่วยนักสำรวจที่โดนขัง
ใช้กำลังล้วนๆเลย
ครับทำลายเครื่องพันธนาการ ลูกกรง พังหมด แล้วพอช่วยออกมาได้ ก็กล่าวปลุกใจเลย สัญญาเรื่องเกียรติยศชื่อเสียง
เหมือนเรียกขวัญกำลังใจอะนะคะ
ครับ แล้วก็ใช้โอกาสนี้เลย รวบรวมนักบวชระดับบิชอปขึ้นไปทำพิธีการลบแก่นแท้
อ๋อ เพื่อที่จะใส่แก่นแท้สีเขียวอันใหม่เข้าไป
ถูกต้องครับ ลบอันเก่า วีรบุรุษออกออก แล้วดูดซับแก่นแท้สีเขียว แก่นแท้ของพรวดที่รอคอยมานานจากหลอดทดลองเข้าไป พลังพุ่งพรวดเลยครับ
แล้วยังได้อัปเกรดโล่อีกด้วย
ครับ ใช้ skill การเชื่อมต่อวิญญาณ ผูกวัดโล่ไอจิสหมายเลข สาม ทำให้มันกลายเป็นไอเทมแบบเติบโตได้ด้วย
โอ้โห ทีมแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยสิคะเนี่ย
มากครับ ทุกคนในทีมก็ได้ดูดซับแก่นแท้ใหม่เหมือนกัน ไอนาก็ได้จิตวิญญาณนักสู้กลับมาเต็มที่เลย
แล้วก็มาถึงจุดที่น่าสนใจที่สุด บียอนประกาศแบ่งปัน แก่นแท้
ใช่ครับทำเอาอึ้งกับทั้งทีม ยกเว้นอเมเลียนะ ที่ดูเหมือนจะพอเดาทางออก
ทำไมคะ ทำไมถึงแบ่งทั้งที่อุตส่าห์ได้มา
จริง ๆ มันเป็นกลยุทธ์ครับ บียอนเรียกว่า shucking เป็นวิธีแบบว่าจัดการของที่ได้มาแบบเนียนๆ ปล่อยของที่ไม่ต้องการออกไปก่อน
อ๋อ แล้วก็เก็บของดีจริง ๆ ไว้
ครับ ปกปิดมูลค่าของชิ้นเด็ด ๆ ไม่ให้ราชวงศ์รู้ แล้วก็ได้สร้างบุญคุณกับนักสำรวจพวกนี้ด้วย แถมยังอ้างได้ว่าเป็นการลงทุนช่วยเมือง เพราะอยู่ในภาวะสงคราม การตรวจสอบมันยาก
โห คิดซับซ้อนมากเลยนะคะเนี่ย ไม่ใช่แค่ใจกว้างธรรมดา แต่เป็นการวางหมากทางการเมืองท่ามกลางสงครามเลย
ครับ การกลับมาครั้งนี้ของ บียอน เล็กไม่ใช่แค่การเอาตัวรอดธรรมดาแล้ว แต่มันคือการก้าวเข้ามาเล่นเกมใหญ่ในสนามรบ และการเมืองที่กำลังเดือดเลย
แล้วคำถามสำคัญที่มิชาทิ้งไว้ล่ะคะ เป้าหมายจริง ๆ ของโนอาคืออะไรกันแน่
นั่นสิครับ การกระทำของบียอนตอนนี้จะไปกระทบแผนลับของโนอาร์กไหม และพวกเขาจะออกจากเขตเจ็ดที่อันตรายนี้ได้ยังไง อันนี้ต้องติดตามกันต่อในการเจาะลึกครั้งหน้าเลยครับ